จ้าพ่อแม่พี่น้องวันนี้มาดูกับข้าวแม่น้องกันนะคะ มีตำตีนไก่ค่ะใส่แตงนะคะตำตีนไก่ใส่แตงค่ะ จ้า ตำตีนไก่ใส่แตงแล้วก็ห่อหมกนะคะ นี่ห่อหมกปลาค่ะแม่น้องกันใส่วุ้นเส้นใส่ไข่ใส่กะหล่ำปีนะคะ จ้ะห่อหมกแม่น้องกัน แม่น้องกันไม่มีถุงไม่มีใบตองนะคะแม่น้องกันจะ ใส่ถุงแล้วแม่น้องกันก็เอาไปนึ่งค่ะ ใส่วุ้นเส้นด้วยนะคะมันจะอร่อยนะคะ แล้วก็มีต้มเลือดหมูค่ะ แต่ต้มเลือดหมูนะคะ ก็มีมะม่วงสุกนะคะแล้วก็มะม่วงเขียว มะม่วงอะไรนะเขาเรียกอะไรนะเขียวเสวยเหรอ นี่จ้ะ แล้วโลละ30 บาทแม่น้องกันซื้อมา60 บาทวันนี้ที่ตลาดกิโล8เยอะมาก จ้าก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ช่องน้องกันนัท channel นะคะ วันนี้แม่น้องกัน ทำกับข้าว3อย่างค่ะ ทำเยอะแยะอย่างนี้ต้องกินหลายคนนะคะไม่ได้กิน2คนนะคะ มาค่ะ นี่จ้ะ ดูนี่นะคะแม่น้องกันห่อหมก ใส่ถุงค่ะ นี่ค่ะแม่น้องกันเอาใส่ถุงนะคะ แม่น้องกันไม่มีใบตอง ไม่มีใครไปเก็บให้เลย ใบตองก็โลละ30 บาทแม่น้องกันเริ่มไม่ซื้อ แบ่งเขาก็ไม่ขายให้ แม่น้องกันเลยบอกว่านั้นไม่ต้องเอาก็ได้ไปห่อใส่ถุงก็ได้ นะยำตีนไก่นะคะตีนไก่เราต้องมาต้มก่อนนะคะ ต้มเสร็จเราก็เอากระดูกออกนะคะ เอากระดูกออกเสร็จปุ๊บเราก็มาตำ นี่ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ มีห่อหมกด้วยค่ะ ค่ะ แม่น้องกันขอฝากช่องด้วยนะคะช่องน้อยๆนะคะ ช่องแม่น้องข้าวฟ่างนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ พี่สาวคนสวยเรา ฝากเขาไปชมด้วยนะคะ แม่น้องข้าวฟ่างนะคะ พิมพ์ช่องแม่น้องข้าวฟ่างค่ะ จะเห็นน้องข้าวฟ่างตัวเล็กๆ หน้าตาหล่อๆนะคะ ฝรั่งน้อยๆ นี่ค่ะ ฝรั่งตัวน้อยๆนะคะ พี่สาวเราน่ารักนะ พี่สาวเราท้องด้วยตอนนี้ นี่ค่ะ ถ้าพี่สาวเราดูอยู่ก็ขอฝากมะม่วงไปให้นะคะ นี่ค่ะมะม่วงเขียวเสวยค่ะ ก็มะม่วงสุกนะคะ นี่ค่ะ อันนี้แม่น้องกันจะไม่ได้ทานนะคะ เพราะว่าแม่น้องกันทอดข้าวยำแหนมอยู่ แม่น้องกันจะถ่ายแต่แค่กับข้าวให้ดูนะคะ อย่าลืมช่องแม่น้อง ข้าวฟ่างนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ช่องน้อยๆนะคะ ตามเข้าไปดูด้วยค่ะ ไปกดไลค์กดแชร์ให้พี่สาวเขาด้วยนะคะ ฝากช่องแม่น้องกันด้วยค่ะ น้องกันนัท channel นะคะ ช่องพี่สาวคนสวยเรา นี่ค่ะ ใส่วุ้นเส้นอร่อยมากนะคะ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้แม่น้องกันขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ชอบก็แวะเข้ามานะคะ ทักทายกันนะคะ ไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ช่องน้อยๆนะคะ ขอฝากด้วยนะคะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย